ครอบครัวใหม่พร้อมๆกันทุกคนนะครับแล้วก็กฎหมายฉบับนี้ยังได้รับรองสิทธิต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเซ็นยินยอมให้รักษาพยาบาลแทนกันนะครับรวมถึงสิทธิสวัสดิการต่างๆในระบบภาครัฐด้วยเช่นเดียวกัน
พอจะเป็นไปได้ไหมครับถ้าถอยสักนิดนึง
ซึ่งก็ยังมีประเด็นต่อเนื่องนะครับที่พรรคประชาชนเนี่ยจะต้องไปผลักดันต่อนะเข้าใจว่าเรื่องของสิทธิสวัสดิการต่างๆในภาครัฐนะครับโดยเฉพาะยิ่งในกองทัพก็จะมีระเบียบที่เป็นกฎหมายระดับรองอยู่ที่แต่เดิมเนี่ยจะออกไว้โดยอ้างอิงกับ เรื่องของการสมรสที่เป็นชายหญิงในสมัยอดีตนะเพราะนั้นต่อจากนี้พรรคประชาชนเองก็ต้องเป็นปากเป็นเสียงผลักดันที่จะให้มีการแก้ไขในเรื่องของกฎหมายลำดับรองเพื่อให้ทุกคู่รักนะครับมีสิทธิในการเบิกสวัสดิการที่เท่าเทียมกัน
ถือเป็นผลงานของพรรคด้วยไหมคะที่ผลักดันเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
ครับก็จริงๆเป็นผลงานของผู้แทนราษฎรทุกคนนะครับที่โหวตผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้แต่แน่นอนที่สุดผมก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับก็เห็นแล้วก็ตัดสินใจได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคการเมืองใดบ้างนะครับที่ช่วยสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดครับ